คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะจ๊ะจ๊ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ อยู่กันในช่องของน้องสีหอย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  กันนั่นเองนะ เอาละค่ะ เป็นไงบ้าง คิดถึงกันหรือเปล่านะ สีไม่ได้เล่นสองวันนะคะ พอดีว่าติดธุระนิดหน่อยเนาะ พอรีบเคลียร์รีบอะไรเสร็จก็รีบมาทักทายมาเล่นให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยนะคะ
Okay.
มาค่ะรอบนี้อยู่กับสีในช่วงเวลาแจ็คพอตไทม์เหมือนเดิมนะคะ อ่ะเดี๋ยวมาดูในกลุ่มกันหน่อยนะ นี่โอ้โห มาจองสาวถ้ำ วิมาจองก็เข้าดีนะ <laughs> เปลี่ยนเกมเปลี่ยนเกมดีหรือเปล่าเพื่อนๆ อืมแมวก็ดีนะ เฮ้ย นี่นะคะ คุณอะไรก็ได้แจ้งเข้ามาคือในช่วงบ่ายโมงสี่สิบถึงบ่ายสองสี่สิบนะคะ ก็สี่เกมตามนี้เลยนะ ตอนนี้สีเข้ามาก็บ่ายสองต้นๆแล้วนะคะ อ่ะในกลุ่มตอนนี้ก็ พันสองร้อยกว่าคนแล้วนะ
Wow.
มาค่ะรอบนี้จะมาจัดเพื่อนสาวสักหน่อย แต่ว่า นะ เอ่อมีน้องๆถามเข้ามานะคะ เพื่อนๆถามเข้ามาว่า เอ่อพี่ซีครับตกลงเนี่ย ผมสงสัยคือการเล่นเบ็ดเดิมซ้ำๆอ่ะมันดูดจริงหรือเปล่าหรือว่ามันไม่ได้จริงหรือเปล่า รอบนี้สีก็เลยจะเข้ามาในการเล่นเบ็ดเดียวนะ เบ็ดเดียวแบบไม่ปรับเบ็ดเลย เออ อ่ะ มาลองดูว่ามันจะเป็นไปได้ไหมมันจะดูดไหมหรือว่ามันจะยังไงนะคะ ไปลองดูกันค่ะ ไปค่ะ ไปลุยกันเลย มาค่ะเพื่อนๆเอาทุนมาที่สองร้อยบาทนะ สองร้อยเบ็ดสิบ สิบโดดๆเดียวๆไปเลยนะ
Okay.
ก็คือรอบนี้จะไม่มีการปรับเบ็ดนะคะเพื่อนๆเราจะให้ เล่นให้ดูเลยนะว่าตกลงมันดูดไหม แต่ถ้า ความจริงอ่ะ ความคิดเห็นส่วนตัวของสีแล้วนะ ไม่ว่าเราจะเล่นแบบไหนเบ็ดไหนนะคะ สมมติว่าถ้ามันจ่ายอ่ะแต่เราไม่พอ นะ เราจะปรับเบ็ดยังไงอ่ะมันก็ดูดนะคะ แต่ก็ไม่แน่เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันก่อน โอ้โห <laughs> เฮ้ย ลุ้นลุ้นลุ้น โอ้โห scatter ผ่านไปได้ยังไง ลงมา อู้ เพื่อนๆ เฮ้ย อุ้ยยังได้ผัก เคมาช่องแรก ไว้ โอเคนะคะ มา ได้สิบ สิบ อืม J U A ไหม โอ้โห เพื่อนๆดูมันทำดิ ยังไงกันเนี่ย K สวย Q ยังงาม อุ้ยขอ K ช่องแรก ขอสวยงาม เฮ้ย เพื่อนๆ ผัก อู้ เก้าร้อยหกสิบ เฮ้ย อู้ <laughs> เอาดิ เฮ้า หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบบาทนะคะ เอ้า อยู่ๆก็โบ๊ะมาเฉยเลยนะ เฮ้ย เพื่อนๆ สามร้อยยี่สิบสี่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสองบาทนะคะ เอาดิ เอากับมัน ตอนนี้มีสองพันนะ ขออีกหน่อยละกัน จบไวไปก็ไม่ดีนะคะ เอ่อ บางคนถามว่า อ้าม ทำไมเราบอกว่าเล่นได้แล้วทำไมให้รีบชิ่ง แต่ทำไมแบบพวกทำคลิปถึงยังไม่ค่อยรีบหนีอะไรอย่างเงี้ย มันเกี่ยวกับการทำคลิปนะคะเพื่อนๆ สีต้องบอกก่อน เพราะว่าคลิปมันสั้นเกินไปโฆษณามันไม่เข้านะคะ <laughs> เนาะ มันก็เสี่ยงตรงนี้นะ แต่ถ้าแบบมันโบ๊ะได้เยอะมากๆอย่างเงี้ย สีก็พอนะ เข้าไม่เข้าก็ช่างมันไว้ก่อน <laughs> วู้ อ่ะ แต่เรา เราเอาทุนของเราไว้ก่อน ยังไง อืม ไอ้ม่วงดอย ผัก เฮ้ย อือหือ ตกลงจะดูดไหม ดูดไม่ดูด <laughs> แต่ไม่แน่เราอาจจะซื้อนะคะ ถ้ามันไม่เข้านะ โอ้โห วาย ก็เริ่มเงียบนะคะ เริ่มไม่ค่อยโบ๊ะบ๊ะมาก อืม จาก สองพัน นะคะ เหลือ พันแปด กว่าๆ ตอนนี้หมดไปแล้วประมาณร้อย ร้อยแปดสิบ โอ้โห <laughs> อือหือ เสียดายวาย ยังไง ไอ้ม่วง ผัก ไว้ โอ้โห เพื่อนๆ อุ้ยยังได้เค สิบมาช่องแรก สวย สิบผัก ไอ้น้ำเงิน สิบ ผักไหม ผัก <laughs> อืม แต่มันก็เงียบจริงนะ แต่อย่างที่สีเคยบอกไปนะคะเพื่อนๆ จังหวะห้าสาวถ้ามันจะเงียบอ่ะ มันจะว่าวยาวเลยนะ โอ้โห มาซื้อเลยหนึ่งเปิด อุ้ยขอตัวที่ห้า scatter อื้อหือ เอาดิ มาดิสิบสองที เค สิบ เค โอ้โห เคมาสวย คิว อย่างนั้น ยังไงต่อ อุ้ยได้เจ เคช่องสอง <laughs> ขออะไรได้อย่างนั้น เหมือนฟ้าประทานตอนนี้ นะ สองร้อยบาทนะคะ เอาดิ เพื่อนสาวของเรา โอ้โห อ่ะ ตัวไม่แพงแต่ก็เพิ่มตัวคูณไปนะคะเพื่อนๆ สิบ เค ผัก ผัก เค อุ้ยรอบนี้ เค มาดีมาก เค กับ เจ นะ เจ ได้ ได้อยู่ ไอ้ม่วง โดน เฮ้ย เอาดิ ผัก สวย สามร้อยหกสิบ เฮ้ย หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปดบาทนะคะ โอ้โห ผัก โอ้โห เจ็ดร้อยแปดสิบ เจ็ดร้อยแปดสิบบาทนะเพื่อนๆ ดูตัวคูณเราตรงนี้นะคะ ตอนนี้ คูณยี่สิบแปดไปแล้วนะ เค สวย อื้อหือ ไว้สองตัว ของ โป๊ะเขาให้เจ็ดร้อยสามสิบหก อะไร <laughs> อย่างไรม่วง เอ้า โอ้โห อุ๊ย หนึ่งพันเก้าสิบหกบาท เราจะกระโตกกระตากไม่ได้นะ สาวถ้ำไม่ชอบนะคะ สาวถ้ำชอบคนเรียบร้อย เอ้ย คูณสามสิบแปดไปแล้ว ยังไง โอ้โห สามพันหกร้อยห้าสิบหกบาทนะคะเพื่อนๆ โอ้ย เอ้ย ถือว่าเลือกซื้อถูกเวลา มา สี่พันแปด อยากได้ห้าพันอะ <laughs> อยากได้ห้าพันนะเพื่อนๆ ถ้าห้าพันพอ อ่ะ <laughs> นะ ถ้าห้าพันจะเลิกเลย อู้ สี่สิบแปดบาท อู้ สี่พันเก้า มา อุ้ย ยังไง โอ้โห โอ้โห เงียบกริบ เฮ้ย ทำไมลดลงอ่ะ ยังไงดี โอ้โห เพื่อนๆเหลือ สี่พันเจ็ดนะตอนนี้ <laughs> ขอร้อง เออ โบบาหน่อย อ่ะ scatter ฟรีลงหน่อยดี นะ อู้ ขออะไรได้อย่างนั้น ฟ้าประทานหรือเปล่า อือหือ แต่ว่าสีจะไม่ซื้อแล้วนะ เพราะว่ามันได้กำไรมาสองรอบแล้วนะคะ ถ้าซื้ออีกคิดว่ามัน โอ้ ไอแดง สองร้อยบาท เฮ้ย สองร้อยทุ่นทุ่น มาขึ้นมา สี่พันแปด เหมือนเดิม ขอหน่อยเหอะ ขอให้ถึง ห้าพัน นะ เพราะคิดว่าถ้าซื้อแล้วนะคะเพื่อนมันไม่น่าจะให้กำไรเราอีกละ ฉะนั้นถ้ามันจะเข้าให้มันเข้าเองนะคะ ยังไง ยังไงเธอ อุ้ยผัก สิบสองบาท อืม เอ้ย คิว เค สิบ สิบ มา หกสิบสี่บาท เอ้า มาอีก สี่พันเก้าเหมือนเดิม คือขอให้ถึง ห้าพันนะตอนนี้ ยังไง อีกสี่สิบบาท มา อือดูมันทำนะเพื่อนๆ อุ้ย scatter ขอร้อง โอ้โห หลอกมาสองรอบแล้วนะ ยังไง โอ้โห เออ อือหือ ผัก เค เจ โอ้ โอ้โห หกสิบเจ็ด เจลงมา สวย สิบ เค อุ้ย เอาดิ ได้เค เนี่ยเพื่อนๆมันขึ้นมา สี่พันแปด อีกแล้ว คือจะให้ก็ไม่ให้นะ J K ช่องแรก อุ้ยได้ Q K ช่องแรก <laughs> เริ่มขออะไรเริ่มไม่ให้แล้วนะคะเพื่อนๆนะ คือเริ่มเหลี่ยมใส่ ว่างั้น มา โอ้เคดอกนี้ สามสิบสอง บาท เจ อย่างงาม สวยๆไปเลยลูกแม่ เจสวย คิวมา อย่างนั้น เออ พูดอะไรให้รู้เรื่องนะ สาวถ้ำนะ เดี๋ยวพาไปกินชาบูเนาะ <laughs> คือพูดในกลุ่มนะคะ ว่าช่วงนี้หิวหมูกระทะนะ <laughs> เออ ตั้งแต่เขาล็อกดาวน์ไปนะคะ ก็แห้งเหี่ยวนะ อยู่บ้าน เคมา อุ๊ย อื้อหือ มาจะจ่ายก็จ่าย จะไม่จ่ายก็ไปซะไปซะ เคสวย โอ้โห เจ็ดสิบห้าบาท ยังไง อู้ เพื่อนๆ <laughs> ยังไง โอ้โห คนหลอกลวงนะสาวถ้ำเนี่ย หลอกมาสามรอบแล้ว เอ้ย อุ้ย อะไรของเขา มาดิแน่จริงก็มา โอ้ ห้าพันพอนะ แต่ถ้า เหลือสี่พันห้า <laughs> ก็พอนะคะเพื่อนๆ ดูทรงแล้วมันไม่ค่อยน่าจะให้แล้วนะ เฮ้ย มา ยังไง จะฟื้นปะเนี่ย เหลือสี่พันห้า เอ้ย <laughs> คึกคักหน่อยดิ โอ้โห ยังไง โอเค พอ เหลือสี่พันห้านะ สี่พันแปด สี่พันเก้าไม่เอา เอา สี่พันห้า โอเคนะคะ ก็ถือว่ามาเล่นให้ดูนะ เบ็ดเดียวเบ็ดตาย เอ่อ จากที่สรุปนะคะ สรุปในความคิดสีเองนะคะ สีว่า ของนี้มันขึ้นอยู่กับจังหวะนะ เราจะเล่นเบ็ดเดียวหรือว่า เราปรับเบ็ดเราไต่เบ็ดอะ ถ้าเราไต่เบ็ดใช่ไหม โอกาสที่เรา เบ็ดมันสูงขึ้น โอกาสที่เราจะชนะรางวัล ที่มัน จะจ่ายมากขึ้น มันก็มีนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าเล่นเบ็ดเดียวมันจะไม่จ่าย มันก็จ่าย นะคะ อยู่ที่ว่าเราพอใจหรือยัง เราพอใจตรงนี้ อ่ะ โอเค เราเลิก เงี้ย สำหรับสี สีคิดว่าไม่ว่าเราจะเล่นสลับเบ็ดขึ้นไปหรือว่าเล่น เบ็ดเดียวนะคะเพื่อนๆ ถ้าเล่นนานไปสีคิดว่ามันก็ดูดคืนหมดนะ เออ ถ้าเราแบบพอตอนนี้พอตอนที่ได้อะจะมากน้อยเท่าไหร่เราก็ได้นะคะ แต่ถ้าเราเล่น bet สูง ปรับ bet ขึ้นไปเนี่ยเราได้แล้ว แต่เรายังไม่พอ ยังไงอ่ะมันก็ดูดกลับนะคะ เอาละค่ะ สรุปคร่าวๆประมาณนี้พอนะ กับ bet สิบบาท bet เดียว bet ตายนะคะ ก็พกมาสองร้อยตอนนี้มีอยู่สี่พันห้าพอแล้วค่ะ <laughs> เลิกนะ ไม่ไหว เอาค่ะ ก่อนจากสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะ ที่อยากเข้าร่วมกลุ่มแจ็คพ็อตไทม์นะคะ สีจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกเลยนะคะ เป็นลิงก์ ที่สีปักหมุดเอาไว้นะ แล้วก็หากเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้ว สีก็ฝากกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสีคนนี้ด้วยนะ สำหรับคลิปนี้สีต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ